ยั่วๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ ดวงนภาสถานีแซ่บค่ะ มื้อนี้ดวงมีเมนูมานำเสนอก็คือ แกงแหนงหน่อไม้ค่ะ มื้อนี้ดวงได้แหนงหน่อไม้มาจากที่ทำงาน พี่ทำงานเพิ่นให้มา ดวงสิมาแกงแหนงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดงจ้า ก่อนอื่นหน่อไม้มันแหนงมันเนาะค่ะ มันก็สิมีแหนงน้อยๆ ขอหลอแคแลจั่งซี้ล่ะ ดวงจะมาปอกเปลือกก่อน ปอกเปลือกแล้ว เลือกเอาเฉพาะส่วนที่มันอ่อนน่ะค่ะ อันใดแก่ดวงตัดถิ่ม แล้วดวงจะทุบไว้ แล้วก็ต้มน้ำค่ะ นี่ค่ะ ปอกเปลือกหน่อไม้ก่อนเด้อจ้า หม่องใดแก่เฮาบ่เอาค่ะ เพราะว่าหน่อไม้เฮาหลายอยู่ เฮาเลือกเอาเฉพาะอันอ่อนๆ นี่ค่ะ อันนี้มันอ่อนเฮาเอา ส่วนนี้มันแก่เฮาบ่เอา ตัดทิ้งเลยค่ะ ปอกแหนงหน่อไม้ปอกบ่ยากค่ะ ข้างล่างแกะออกจักสองกาบ นิ้วห่างค่ะ ก็เลยเป็นเฮ็ดบ่ค่อยคักปานใด แล้วก็ข้างเทิงเฮาก็เอามีดกรีดลงไป นี่จ้ะ แค่นั้นแล้วแล้วค่ะ ใช้ได้แล้วนี่แหนงหน่อไม้ ค่ะ อันใดแก่เฮาบ่เอา ตัดทิ้งเลยค่ะ เอาแต่อ่อนๆ จ้ะ จากที่เฮาปอกหน่อไม้แล้วแล้วค่ะ เฮาสิมาทุบ แค่นี้ก็พอค่ะ ทุบเป็นชิ้นเป็นชิ้นไว้ อันใดมันยาวเฮาก็ตัดเคิ่งจ้ะ ตัดเคิ่ง นี่ค่ะ หลังจากที่ดวงทุบหน่อไม้แล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปดวงสิเอาหน่อไม้ไปต้ม ต้มประมาณ 30 นาที หรือว่าจนกว่าหน่อไม้จะจืดค่ะ หม้อเดือดแล้วค่ะ ใส่หน่อไม้ลงไปจ้ะ ใส่หน่อไม้ลงไปต้มนะจ๊ะ บ่ปิดฝาเด้ค่ะ ต้มไว้อยู่นี่ค่ะ ตอนต้มต้องใส่เกลือลงไปนำค่ะ นิดหน่อย ใส่บักแข้งลงไปนำค่ะ ต้มให้มันจืดนำหน่อยหนึ่ง ต้มไว้นี่ล่ะค่ะ หลังจากต้มหน่อไม้ไปประมาณ 30 กว่านาทีได้ค่ะ ดวงซิมเบิ่งแล้ว ดวงคิดว่าหน่อไม้ดวงจืดได้ตามที่ดวงต้องการแล้ว ทีนี้ดวงจะไปล้างน้ำออกค่ะ อันนี้คือ นี่คือน้ำขมมันค่ะ น้ำขม ดวงจะไปล้างน้ำออก ดวงจะไปเทน้ำตัวนี้ออก แล้วดวงก็จะเข้าสู่การแกงเลยค่ะ นี่คือจืดแล้วค่ะ ได้ที่ถูกใจถูกต้องแล้วค่ะ ของดวงมื้อนี้คือแกงแหนงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดงจ้า นี่ไข่มดแดงค่ะ ส่วนผสมของดวงที่ใส่แกงมื้อนี้ดวงสิเป็นการแกงแบบผสมผสาน ส้มปูส้มปุ๋ยกัน บ้านดวงเอิ้นคือ มีบักอือจ้า มีบักบวบจ้า มีตะไคร้ทุบค่ะ แล้วก็มีเห็ด มื้อนี้ดวงใส่เห็ดสองอย่าง คือเห็ดขอนบ้านเฮากับเห็ดชิเมจินะ ชิเมจิ ชื่อน่ารักน่ารักค่ะ แล้วก็มีผัก มีใบแมงลักค่ะ มีใบแมงลัก เอ้า อันนี้ชะอม เว้าผิดค่ะ อันนี้ใบแมงลัก นี่ผักที่ดวงจะใส่มื้อนี้ หัวใจสำคัญของการแกงอีสานคือพริกกะเหรี่ยง ดวงเอามาเฮ็ดเป็นลูกโดดค่ะ เครื่องแกงที่เตรียมไว้มื้อนี้คือมีหอมแดงกับพริกแห้ง อันนี้ดวงตำหยาบไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็มีข้าวเบียร์ ข้าวเบียร์ก็ขาดบ่ได้ค่ะ ข้าวเบียร์ขาดบ่ได้ค่ะ น้ำยานางซื้อมาค่ะ 10 บาท เนื่องจากว่ามันค่ำแล้ว ย่องบ่ทันเลยซื้อมาค่ะ บัดทีนี้เฮามาแกงหน่อไม้ไปพร้อมๆ กันเลยจ้า หน่อไม้กับน้ำยานาง ตั้งเลยค่ะ ตั้งหม้อเลย เลยค่ะ ใส่ข้าวเบียร์ลงไปเลยค่ะ ใส่ข้าวเบียร์แล้วคนก่อนเด้อจ้า เพื่อที่คนเฮ็ดหยัง คนเพื่อที่จะบ่ให้ข้าวเบียร์มันจับกันเป็นก้อน หรือว่าบ่ให้มันติดก้นหม้อค่ะ นี่ค่ะ คนข้าวเบียร์ให้มันแตกก่อนจ้ะ หอมแดง พริกแห้งใส่ลงไปค่ะ หม้อกำลังฮ้อนขึ้นมาค่ะ อันนี้คนก่อนเพราะว่าดวงบ่อยากให้ข้าวเบียร์ติดก้นหม้อจ้ะ หม้อเดือดแล้วค่ะ เช็คเบิ่งว่าข้าวเบียร์เฮาสุกไป อันนี้คือดวงเช็คเบิ่งแล้วเนี่ยค่ะ ข้าวเบียร์ดวงสุกแล้ว แล้วก็บ่มีติดก้นหม้อนำ ขั้นตอนต่อไปดวงจะใส่ผักเลยค่ะ ดวงจะใส่บักอือ นี่ค่ะ ใส่บักอือลงไปจ้า ขออนุญาตใส่มือเด้อค่ะ บ่คัก ใส่บักอือ ใส่บักบวบ นี่ค่ะ ใส่ทุกอย่างลงไปเลย ดวงใส่แม่นพร้อมกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่ผักที่เฮาเตรียมไว้นี่ใส่ลงไปจ้ะ ต้มต่อให้ผักหมู่นี้มันสุกค่ะ แล้วก็ปรุงเครื่อง นี่ค่ะ คนเข้ากัน ดวงรู้สึกว่าน้ำมันน้อย น้ำน้อย เฮาเติมน้ำได้จ้ะ ปิดฝาก่อนค่ะ เสียงหม้อฟดอย่างคักเลยจ้ะ อันนี้หม้อเดือดแล้วค่ะ เดี๋ยวดวงจะปรุงเครื่อง ชูรสนิดหน่อยค่ะ น้ำปลาร้านิดหน่อยค่ะ เบื้องต้นดวงขอใส่ก่อน 2 ช้อน ยังบ่ทันได้ใส่เกลือหรือน้ำปลาเด้อค่ะ เพราะว่าตอนที่ดวงต้มหน่อไม้น่ะ ดวงใส่เกลือลงไปแล้ว เดี๋ยวเฮาซิมเบิ่งรสชาติก่อน ถ้ามันจืดเฮาก็ยังค่อยใส่เกลือลงไปได้อีก ข้าวเบื่อบ่มีติดก้นหม้อค่ะ เดี๋ยวซิมรสชาติก่อนค่ะ ดวงว่ามันแซ่บแล้วเด้ เดี๋ยวดวงถ่าให้ผักสุกก่อนค่ะ พอผักสุกแล้วดวงก็คือปิดไฟเลย ได้เลยค่ะ เป๊ะเลยค่ะมื้อนี้ ถ่าให้ผักสุกก่อนค่ะ ปิดรอบหนึ่ง ว้าว ผักสุกแล้วค่ะ ขอเช็คความแซ่บอีกจักรอบหนึ่งนะคะ หาขาดเหลือหยังสิได้เติม โอ้ย แซ่บแฮงแท้ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วจ้า ใส่นางเอกค่ะ นางเอกของวันนี้ เอาให้หมดค่ะ ของหายาก ไข่มดแดง ตามด้วยผักค่ะ ผักขากับใบอีตู่ลงไปเลยค่ะ เฮ็ดง่ายๆ อุยุอะยะนี่ล่ะ แซ่บดี แซ่บแฮงพุ้นล่ะค่ะ ไข่มดแดง โอ้ย คิดฮอดอีแม่เด้ แซ่บเนี่ยแซ่บจั่งซี้ เอาล่ะค่ะ แกงแหนงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดงดองแล้วแล้วค่ะ มื้อนี้กินนำกันค่ะ แซ่บๆ ค่ะ พุ้นล่ะค่ะ ยั่วคักอีหลีค่ะ กลิ่นผักขานี่หอม ยั่วมากเลยค่ะ แกงแข็งๆ พุ้นล่ะค่ะ แซ่บ โอ้ย ออนซอนเจ้าของแซ่บ